เด็กหญิงกล่าวล่ำลาแม่ด้วยรอยยิ้มก่อนออกจากบ้านไปโรงเรียนอย่างร่าเริง แต่เมื่อเข้าสู่วัยมัธยม ร่างกายของเธอเริ่มเปลี่ยนแปลง เธอรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง จึงเริ่มสวมเสื้อคลุมเพื่อปกปิดรูปร่าง เมื่อถึงวัยมหาวิทยาลัย ร่างกายของเธอดูสวยสง่ามากขึ้น เธอเริ่มแต่งตัวให้ดูดีขึ้น แต่กลับรู้สึกหวาดกลัวสายตาของคนแปลกหน้า จึงใช้หนังสือพิมพ์ปิดบังหน้าอกของตัวเอง ต่อมาเธอได้งานเป็นพนักงานเสิร์ฟและมองเสื้อผ้าในห้างสรรพสินค้าด้วยความอิจฉา เธอทำงานอย่างหนักจนในที่สุดก็ได้พบรักแท้และตั้งครรภ์หลังคลอดลูก เธอรู้สึกเหนื่อยล้า และเมื่อถึงวันที่ลูกของเธอเริ่มเดินได้ ร่างกายของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แม้จะออกกำลังกายทุกวัน แต่เธอก็ไม่สามารถกลับไปมีรูปร่างแบบเดิมได้อีก เมื่อเดินไปตามท้องถนน ไม่มีใครมองเธออีกต่อไป เธอจึงเริ่มสวมเสื้อผ้าที่เปิดเผยขึ้น แต่ผู้คนกลับมองเธอด้วยสายตาแปลกๆ จนเมื่อเธอส่องกระจก เธอก็ตระหนักว่าตัวเองดูเหมือนตัวตลก กาลเวลาผ่านไป เธอแก่ตัวลง และมีหลานสาว ซึ่งกำลังเดินตามเส้นทางเดียวกับที่เธอเคยเลือกเดินมาแล้ว